สำบายดีสวัสดีครับผมตรวจผลหวยมาเลประจำงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยเด้อครับผลหวยมาเลประจำงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมครับเลขสามตัวบนออกห้าหกสาม ห้าหกสามเลขสองตัวล่างออกเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งฟังอีกเทื่อได้ครับเด้อ ผลหวยมาเลประจำงวดวันที่ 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 ยี่สิบเจ็ด มกราคมครับเลขสามตัวบนออกห้าหกสาม ห้าหกสามเลขสองตัวล่างออกเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งฟังอีกเทื่อ